สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันจันทร์นะคะ สิบโมงครึ่งค่ะ เวลาที่นี่ที่สวีเดนโดยประมาณนะคะ เมื่อกี้ฝนตกนะคะ เมื่อคืนก็ตกเพิ่งหยุดไปนะคะ ตอนนี้ป่าก็เปียกมากๆนะคะ แล้วก็ อากาศหนาวเย็นนะคะ อุณหภูมิประมาณ แปด องศา มีแดดค่ะ แดดออก เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บ lingon นะคะ อาทิตย์นี้มีง่อนอยู่ทั้งหมด ห้า ถังนะคะ ออเดอร์ lingon ห้า ถัง แล้วก็บลูเบอรี่ สอง ถังนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการเก็บ lingon ก่อนนะคะ เพราะว่า lingon เขาอยู่ได้นานกว่านะคะ พอเก็บง่อนเสร็จเราก็จะตามด้วยบลูเบอรี่นะคะ ใครสั่งก่อนก็ได้ก่อน หรือว่าถ้ามีธุระไปเมืองไหนอยู่ใกล้ใครก็อาจจะให้คนนั้นก่อน ถ้ามีความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนมีรอยคนมาเหยียบป่าไปนะคะ แต่ว่า ไม่มีร่องรอยการเก็บ เขาอาจจะมาสำรวจทำเลนะคะ แต่ว่าง่อนเขายังไม่สุกตอนที่ คนมาดู ก็เลย ยังไม่มีการเก็บ แต่ตอนนี้ก็สุกนะคะ สุกส่วนหนึ่ง มันจะมีอยู่บางจุดที่ยังเขียวอยู่นะคะ เราก็เก็บจุดที่เขาแดงก่อน เนี่ยเวลาเก็บเราก็ใช้สองมือนะคะ มือนึงอะจับกอเขาไว้ ไม่งั้นกอเขาจะหลุดออกมา กอเขาจะติดไม่ค่อยแน่นนะคะ คือถ้าเรา ไม่ใช้มือนึงจับไว้เนี่ย เวลาจังหวะที่เราดึงเนี่ยเขาก็จะหลุดออกมาจากดินเลยนะคะ เพราะว่า มันตื้นเนาะ รากเขาก็อยู่ค่อนข้างตื้นนะคะ เดี๋ยวเต็มตักนี้เดี๋ยวจะชิมง่อนนะคะ เดี๋ยวจะชิมง่อน อันนี้ตักที่สองแล้ว โอ้ย ป่าเปียกค่ะ เมื่อกี้ตอนเข้ามาเนี่ยยังหนาวอยู่เลย เพราะว่า ยังไม่เจอง่อนแดง พอเจอง่อนแดงๆปุ๊บ โอ้โห อาการหนาวหายเป็นปลิดทิ้งเลย ตื่นเต้น ตื่นเต้นเจอง่อนแดง สวยด้วย ตรงนี้สวยสวย อืม เต็มละ เมื่อกี้ได้ไปตักหนึ่งแล้วนะคะ เวลาเก็บง่อนเราต้องคอยเก็บขยะออกนะคะ ทุกครั้งที่เทเนี่ยเราก็คัดขยะออก เพราะว่าขยะจะติดมาเยอะมาก ถ้าเราไม่คัดออกเรื่อยๆ เวลาที่เราเทมันจะทำให้กระแป๋งเราเต็มเร็ว แต่ว่าเต็มไปด้วยขยะ ก็จะได้ง่อนน้อยขยะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วสองตักนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมง่อนนะคะ อันนี้เก็บชิมนะคะ ชิมโชว์ เป็นธรรมเนียมค่ะ เวลามาเก็บก็ต้องชิมโชว์ ฉ่ำหวานเปรี้ยว เฝื่อนนิดๆนะคะ ซึ่งก็เป็น เป็นรสจุดเด่นของ lingon นะคะ เขาจะเฝื่อนนิดๆ เฝื่อนหรือขมนะคะ นิดเดียว อร่อยมากนะคะ lingon lingon กับบลูเบอร์รี่ เป็นผลไม้ป่าสองอย่างที่ คนสวีเดนนิยมใช้นะคะ ในห้องครัว ไม่ว่าจะทำพาย ทำน้ำหวาน ทำแยมนะคะ แล้วก็ เอามาอย่างง่อนเนี่ย เขาจะเอาง่อนสดๆเลยนะคะ มาผสมกับน้ำตาล มาคลุกเคล้าเข้ากับน้ำตาล แล้วก็ กินกับเมนูร้อนนะคะ อาหารร้อนอย่างเช่น ลูกชิ้นสวีเดน หรือว่าเนื้อบดแถวนะคะ เมนูเนื้อทั้งหลายแหละที่มีซอสครีมนะคะ เขาก็จะมี lingon เสิร์ฟอยู่ ข้างๆ กินแก้เลี่ยนนะคะ เพราะว่าซอสครีมนี่มันจะค่อนข้างเลี่ยนนะคะ เขาก็จะใช้ ใช้เจ้าง่อนเนี่ยสดๆนี่แหละคลุกกับน้ำตาลนะคะ ก็จะมีรสชาติหวานเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ฝาดหรือเฝื่อนนิดๆเนี่ย ตัดมันทำให้ไม่เลี่ยนแล้วก็อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ ต้นเตี้ยมากเลยตรงนี้ ติดพื้นหญ้ามอสเลย ไปคุกเข่าเก็บเลยค่ะรุ่นนี้ กระแป๋งที่สองแล้วนะคะ เมื่อกี้เต็มไปแล้วกระแป๋งหนึ่ง โอ้ย โอ้ยเฮ้ย สวยมากเลย ไม่ค่อยใหญ่นะคะ ตรงนี้ ณ จุดนี้ แต่ว่าสวยสวย เกิดตรงหญ้ามอสเนี่ย เขาจะไม่แน่น รากไม่แน่น ไม่ลึก ไม่แน่น ต้องใช้สองมือช่วยกัน มันจะได้ไม่หลุด ดูความดกค่ะ ดกแล้วก็สุกนะคะ สุกแล้ว แดงเต็มเลย สีสวยมาก ดูความดกค่ะนี่ อลังการมาก <laughs> ไม่ธรรมดาค่ะ ง่อนแถวนี้ มันมหาดก สุดยอดอ่ะ หวานเปรี้ยว ขมเฟื่อนนิดๆ อร่อยค่ะ แก้เลี่ยน เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูช่อนึงนะคะ นี่ค่ะ เขา เขาจะขึ้นแบบเนี้ย เป็นช่อและช่อหนึ่ง หรือว่ายอดหนึ่งหรือกิ่งหนึ่งเนี่ย มีเยอะมากแบบที่เห็นนะคะ เนี่ย ตักทีก็จะได้แบบเนี้ย หลายๆช่อแบบนี้นะคะโอ้ย สวยงาม สวยงาม ง่อนวันนี้อลังการมาก ดูนี่ค่ะ อืม สวยจริงๆ จะสวยไปถึงไหนเนี่ย ก็จะเปลี่ยนที่ตากลืม เท่านี้แล้วนะคะ อันนี้ถังที่สองนะคะ วิบากหน่อยค่ะตรงนี้ มันมาเกิดไอ้ตรงใต้ต้นเอียนแบร์และต้นเอียนแบร์เนี่ยมันแหลม มันมีหนามค่ะ เลยวิบากหน่อย ในการเก็บ โอ้ แดดมา แดดจ้าเลย เก็บลิงงอนนี่สิ่งกีดขวางเยอะมากนะคะ เครื่องตักอะพังเร็วมากเลย ลิงงอนกับแบร์ราคาพอๆกันนะคะ ส่วนตัวก็จะขายราคาเดียวกันนะคะ งอนกับแบร์เพราะว่าเราเก็บเหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็มีกระบวนการร่อนเหมือนกันนะคะ ก็เลยขายราคาเดียวกัน ความต้องการของตลาดก็พอๆกันนะคะ เป็นที่นิยมอันดับต้นๆในประเทศสวีเดนเลยลิงงอน ใช้ทำขนมก็ได้ น้ำหวานก็ได้ ทำแยมก็ได้ ใส่ในอาหารก็ได้ ใส่ซอส หรือว่าทานเอ่อสดๆคลุกเคล้ากับน้ำตาล ที่นี่เขาเรียกว่า rörda lingon นะคะ ทานกับเมนูเนื้อของประเทศสวีเดนเนาะ อย่างเช่นลูกชิ้นเนื้อ เนื้อบดต่างๆนะคะ หรือว่าเนื้อตุ๋น เนื้อทอดอะไรเงี้ยได้หมด แล้วแต่คนชอบ อลังการมากค่ะงอนวันนี้ สุดยอด ปีแล้วไม่ดกขนาดนี้นะเนี่ย แต่ว่าตรงเนี้ยสิ่งกีดขวางเยอะเยอะ งอนกระดกดก คุกเข่าเก็บแล้วค่ะ เยอะมากเลย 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 ล้นตักแล้ว ล้นจริงๆ เก็บอยู่ข้างทางค่ะวันนี้ ข้างทางในป่า ใกล้ๆหมู่บ้านนะคะ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ไม่น่าจะเกินห้าโลนะคะ อ่ะ ชิมชิมชิม ชิมอีกแล้ว ชิมโชว์ ชิมโชว์ นี่ค่ะ ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ ง่อนบริเวณนี้ใหญ่ใหญ่ อ่ะ ลุยต่อค่ะ ใกล้ละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว แดดหายแล้วค่ะ โดนเมฆบัง <laughs> มีความรู้สึกเหมือนฝนจะมา ตอนนี้เก็บแข่งกับเวลาค่ะ อันนี้เก็บไปหยุดไปพักไปนะคะ ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จก็เก็บ เก็บสักพักก็หยุดไป รับโทรศัพท์นะคะ รับงานทางโทรศัพท์ เสร็จแล้วก็กลับมาเก็บต่อ เสร็จแล้วก็ไปรับลูกจากโรงเรียน นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เก็บมีเวลาเก็บอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวอีกสักพักก็จะต้องส่งลูกไปซ้อมกีฬานะคะ ในระหว่างที่ส่งลูกซ้อมกีฬานี่ก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะเก็บอะไรนะคะ อาจจะเก็บง่อนหรือไม่ก็เก็บ เห็ดนะคะ เดี๋ยวดูก่อน รู้สึกว่าปีนี้ง่อนจะดกมากนะคะ หลายๆจุดที่ปีที่แล้วไม่มีปีนี้มีแล้วก็ดกด้วย โอ้ย หลุดมาเลย หลุดมาทั้งต้นก็มีบางที คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ อ่า หลุดมาเลยน่ะ หลุดมาแล้วก็ลวดโชว์เลยค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของ ต้น lingon นะคะ หรือว่า lingonberry หรือจะเรียกแครนเบอรี่ก็ได้นะคะ แต่ที่สวีเดน ถ้าเรียกแครนเบอรี่ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก เรียก lingon นี่ก็จะรู้จักง่ายกว่านะคะ อะไรมันจะเยอะปานนี้ เจ้างอน แต่มันดกงี้ นั่งเก็บแล้วค่ะ เยอะมากเลย สิ่งกีดขวางก็เยอะเยอะค่ะ ชอบเด้งออก ชอบเด้งออกค่ะ บางทีก็หลุดมา อุ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ย เป็นพืชเป็นแผลเลย ไม่ธรรมดาค่ะง่อน ง่อนป่านี้ไม่ธรรมดา เดี๋ยวจะเด็ดให้ดูนะคะ มันมาเป็น เป็นช่อแบบนี้เลย นี่ มาเป็นก้อนๆเลยค่ะ รุ่นนี้ ติดอะไรวะ อ้าว ใครโทรมาเนี่ย